โอเคทุกคนสวัสดีทุกคนผมเกินนะครับมาสวัสดีถ้าทุกคนได้ยินเสียงอะไรไม่ใช่หรอกคือผมมาเล่นแบบ SCP 096 ซึ่งผมก็จะมาทำประวัติให้ทุกคนเห็นก่อนนะครับผมว่า SCP 096 คือตัวอะไร ซึ่งเป็นชายกายตัวสีขาวๆซีดๆนะครับ ซึ่งก็ แบบนี้เขามันจะเป็นเขาวงกตทุกคนแล้วก็จะใครที่เผลอไปมอง SCP 096 คนจะโดนมันจะตามล่าไอคนนั้นด้วยความรวดเร็วมากนี่ไงทุกคนผมเจอแสง SCP 096 แล้วมันอยู่ตรงเห็นไหมเห็นสีแดงๆไหม นั่นนะครับ ผมจะไปจ้องหน้ามัน ผมจะไปจ้องหน้ามันแล้วให้มันไปไล่ฆ่าผม อ่ะผมไปจ้องหน้ามันก่อน เรียบร้อยมันเห็นหน้าผมแล้ว ปิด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  ผมรีบปิดประตูเลย วิ่งให้เร็วสุดชีวิตเลยมาร์ท คือมันเร็วมากทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนดูเนี่ย เห็นแสงไหม เดี๋ยวถ้าเกิดมันหูร้องคำรามเสร็จนะทุกคนดูเดียเดี๋ยวทุกคนดูแสงนะ ดูไปที่แสงนะทุกคน ดูไปที่แสงนะดูนะ โอ้โห วิ่งเร็วเกินคาดเพื่อนหลบด่วนเลย จะวิ่งหนี มันตามมาถึงแล้ว มันจะรู้ อ้ายโดนฆ่านี่เนี่ยนะน้องนิง คือเพื่อนแบบเพื่อนโดนไล่ล่าเลยอะ ผมเมื่อกี้ผมโดนมันไล่ล่าผมไปจ้องหน้ามัน เพื่อนอย่าไปจ้องหน้ามันมันจะฆ่าเอง ดูดิดูร่างกายของเขาดิผอมแห้งแรงน้อยมาก โอ้ก้นแบบแห้งมาก โอ้ยมันกำลังแบบ มันตาบอดทุกคน มันรู้ว่าโอ้ย โอ้ยน่ากลัวใช้ได้ แต่แขนมันยาวมากเลยนะ ว่ามันไปไหน วิ่งไปหาใคร คือมันวิ่งเร็วมาก อ้าวตาย เสียงอย่างนี้ชัดเจน ใช่เลยทุกคน มีคนไปจ้องหน้ามันใช่ไหม คือมันมืดอะ ซื้อมืออยู่ตั้งนานเกมนี้ไม่มีไฟฉาย เพื่อนอยู่ตรงไหนวะ ใครไปจ้องนอนมาวะ อุ้ยวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว โอ้โห เรียบร้อยไอคนที่มันไปจ้องมองโดนจ้วงท้องโดนฆ่าตายแล้ว นี่คือแมปป่ากับแมป คล้ายๆห้อง Backroom อยู่นะ Backroom 096 ชัดๆอะ นั่นไงมาเร็วปิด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  วิ่งผ่านหน้าไปกันไปกินคนเลย เอาแล้ววิ่งแล้ว เปิดเปิด เปิดไอ้เปิด ปิดเลยปิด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 แล้วก็วิ่ง ปิดปิดแล้ววิ่งสุดชีวิต ไอ้ชีวิตมันอยู่ตรงไหน มันนี่มันมองใครมาเปิดไปมองใคร เล็งใครตอนนี้ มันเล็งผมแน่เลยใช่จริงๆด้วยโอ้โดนฆ่าเลย มันก็น่ากลัวเกินคือทุกคนมันก็น่ากลัวอยู่นะ แบบถ้าใครเห็นถ้าคุณแบบไปเจอไอ้ตัวประหลาดตัวสีขาวแล้วคุณไปมองหน้ามันแล้วมันโมโหมันไล่ฆ่าคุณอะ คือคุณจะรู้คุณก็ต้องแบบกลัวกันแล้วล่ะไม่น่ากลัวขนาดนี้ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น อันนี้แมปเหมือนกับห้อง Backroom อันนี้จะมีแสงไฟครับผมอาจจะมองเห็นอยู่ เป็นปิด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 ประตูเลยเพื่อน โอ้แหก แหกดังนรก แหกดังนรก แล้วมันอยู่ไหนไปแล้วเนี่ยมองเห็นยากมันต้องมองตรงแสงเอาอันนี้แหละมันมองเห็น SCP ได้ง่าย เอาตัวมาบังแวะ มาจะเอาตัวมาบังแวะ บังให้เพื่อน เพื่อนเพื่อนเปิด ปิด ตู้ โอ้ไปไอ้เพื่อนวิ่ง โอ้มันกินเพื่อนเราเลย เพื่อนเพื่อน ออกมา วิ่ง ผมบอกให้เพื่อนวิ่งลัน วัวลัน กูบอกให้ลันตายเลย เพื่อนรีบเข้ามา ปิดประตูกูตัวบังให้ต้อง กูตัวบังให้ แต่ผมจะเอาตัวบังให้เขาเอาผม ลัน วิ่ง ถ้าจะช่วยคุณ เขาอยู่ ช่วยคุณ คุณน่ะ เอ้ย เชื่อ ปิดเถอะเพื่อนเราวิ่งสุดชีวิตเลย เอาเพื่อนโดนที่ว่ะ เฮ้ยไปจ้องหน้ามันจะไม่ได้ ยูเมียน เป็นผมหรือเป็นใครอะ เป็นผม ไม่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  โดนค่ะ โอ้ดูมันดิ มันดิทุกคนโคตรหลอนเลย ถ้าจะวิ่งมาทางนี้กับทางนี้มันก็ไกลอยู่นะ แต่มาไม่รู้ว่ามันจะวิ่งแต่คือประเด็นของผมเลยก็คือมันวิ่งเร็วมาก แบบเร็วจริงๆอ่ะแบบเร็วมากอ่ะเร็วจนแบบ วิ่งหนีไม่ทันอ่ะคือต้องใช้เวลาตอนที่มันช้าอ่ะ ในการวิ่งให้เร็วที่สุดที่ ใครไปทำให้มันใครไปมองหน้ามันอีกวะ มันกำลังโมโห เพื่อนอย่าไปใกล้มัน โย่เมียน อยู่ไหนอะ โอ้อยู่นั่น เดี๋ยวผมไปมองหน้ามัน พอมองหน้าไปปุ๊บผมจะวิ่งให้เร็วที่สุดจนกว่าผมจะวิ่งไปถึงสีเขียวให้ได้ จะรีบวิ่งไปถึงสีเขียว เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าทางประตู วิ่งหนีทางประตู <laughs> โดนจับสแกร์ คือเมื่อกี้ผมกำลังจะวิ่งหนีมันทางอีกทางหนึ่งนะแต่คือทางแม่งก็มืดเกิน ทางแม่งมืดมาก อันนี้อ๋อนี่คือภาพองค์กร เพื่อน เอง นี่มาอยู่ห้ององค์กรอะไรอีกแหละ อันนี้คือพางภาพองค์กรอันนี้เข้ากับตูน เพื่อนปิดเถอะนะ ขัง SCP เถอะเพื่อน อันตรายเกินไป วิ่งดิวิ่งรอน้ำมะเขือเลยวิ่ง ประตู ปิด ดันไว้ อย่าเปิดนะไอ้ จะเปิดทำไม SCP บุกเข้าไปกิน น้องเขาได้เลยเนี่ย เฮีย ขัง SCP ตอนนี้มันกำลังคุ้มข้างต้องรีบขังมัน ขังมัน ขังมันดิว่า เสียงใครวะ โย่ เพื่อนเรา <laughs> วิ่งแล้วไม่ต้องพูดก็วิ่งแล้ว พยายามหาที่ซ่อนก่อน เขาปิดคลิปเรื่องนี้ก่อนก็แบบนี้ก็สนุกนะครับพิมพ์คำว่า SCP 096 นะครับก็จะเจอ